อีกหนึ่งคลิปนะครับกับ บุรีรัมย์นะครับเมื่อกี้เราพูดถึงทรูแบงค็อกไปแล้วก็ถ้าท่านใดดูคลิปต่อกันสองอันก็ฝากดูต่อนะฮะฝากดูของบุรีรัมย์ด้วยซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะสนใจ เพราะว่าบุรีรัมย์เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับเกมที่ เป็นต่อทุกทางนักเตะก็เปิดใหม่หลายตัวแต่ผลงานกลับไม่ดีนักแถมแพ้แบบ แพ้แบบ ยิงประตูเขาไม่ได้ด้วยนะครับก็ก็ก็ถือว่า มันอะไรไม่รู้เลยเนาะแบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะนะครับอ่ะก็ ก่อนอื่นครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเหมือนเดิมส่องไกลสตอรี่ส่องไกลแล้วก็จิตส่องไกลนะครับก็ บุรีรัมย์นะครับยังคงยึดมั่นในระบบของกุนซือคนเดิมนั่นคือมาซาทาดะอิชิอินะครับเล่น สี่ สี่ สอง แบบดั้งเดิมแบบเป็น โอ จี เลยเป็น original เลยยืนแบบเดิมระบบเดิมเป๊ะๆนะครับซึ่งก็จะมี ลักษณะการจัดทัพที่มันไม่ลงร่องนะครับคือปีแล้วเนี่ยมันลงร่องเพราะว่าผู้เล่นริมเส้นเนี่ย ก็ยอมเล่นริมเส้นแล้วก็ช่วยถ่างกันได้แล้วก็ช่วยกันไล่บงไล่บอลกันได้นะครับอย่างปีก่อนในโบลิงกี้โบลิงกิเนี่ยเป็นหน้าตัวหนึ่งของของทีมใช่ไหมแล้วก็จะเป็นดันเอาสุพนัทไปยืนถ่างบ้างดันสุประชัยใจเด็ดไปยืนถ่างบ้างแล้วแต่ feeling แต่พอ ขาดสุพนัทไปนะครับ มันก็ทำให้ ความยืดหยุ่น flexible ของการเล่นริมเส้นเนี่ยมันหายไปสุดท้ายครึ่งแรกก็เลยจับ สองคนคนหนึ่งก็คือคนที่เล่นประจำนั่นก็คือเจ้าพีหรือว่าศาสลักไหประโคนเนี่ยก็ประจำการอยู่แล้วนะครับก็คือเขาเล่นปีกซ้ายอยู่แล้วเพราะว่าพี่อุ้มต้องเล่นแบ็กซ้าย ส่วน ปีกขวาเนี่ยก็ต้องเป็นรามิลเซดาเยฟครับ ให้เขาลองเกมหน่อยว่าเล่นได้ไหมซึ่งผลปรากฏว่าเซดาเยฟนั้น ดู เปรี้ยงปร้างแค่ช่วงต้นเกมผมว่าดีไม่ดีไม่เกินยี่สิบนาทีนะครับแต่เขาก็ drop ไปเลยแถมดูออกจากเห็นได้ชัดช่วงครึ่งหลังพอดีผมนั่ง ดูเกมนี้อยู่พอดีแล้วก็แบบโห มันอยู่ใกล้ไงเราเรานั่งฝั่งฝั่งโซน E อ่ะฝั่งหลังคามันใกล้กับ ตัวตัวนักเตะในครึ่งหลังอ่ะพอเขาเล่นบุกจาก ฝั่ง คบเพลิงไปหาฝั่งหน้าจออ่ะทำให้รู้เลยว่าเฮ้ย เซราเยฟมายืนปีกซ้ายแล้วแม่งอาการไม่ดีว่ะดูแบบเหมือนเหนื่อยเหมือน วิ่งไม่ค่อย ออกอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งก็เห็นผลชัดเจนและแถมเกมรับก็ช่วยทีมไม่ค่อยได้คือตามตามทรงเดิมของอิชิอิเนี่ยเวลาทีมไม่ว่าจะนำหรือจะตามเนี่ย แผงกลางสี่คนจะเป็นระบบแถวตรงเสมอคือแบบว่าขึ้นด้วยกันลงด้วยกันนะครับแต่พอเกมนี้เนี่ย อาจจะเพราะว่าโดนนำก่อนที่หนึ่งศูนย์ทำให้กระบวนท่าของเกมมันเปลี่ยนแต่ครึ่งแรกเนี่ยตอนที่ยังไม่โดนนำเนี่ยก็ ก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยลงตัวตั้งแต่แปดนาทีแรกคือโดนนำเร็วอ่ะโดนตั้งแต่แปดนาทีแรกแต่คือว่าระหว่างเนี่ย ก็ยังดูแบบไม่เป็นไม่เป็น สี่ สี่ สอง ที่ที่ที่เขาเคยเป็นอ่ะ บางครั้งก็ การยืนคู่กันของคาสิตกับพีรดลเนี่ยมันก็ทุ่งต้องต้องเปลี่ยนตำแหน่งการยืนอะ เพราะว่าสองเจอสามเนาะคือพีรดลกับคาซิส แล้วโดนรุมด้วย ปกเกล้าตัวเก็บกวาดทศวรรษตัว box to box แล้วก็มี ไอ้ทิติพันธ์มามามาคุมเกมอีกทำให้กองกลางเหมือนโดนกินหัวสุดท้ายหลายครั้งที่พีรดลต้องถ่างมารับบอลให้เพื่อนกับผู้เล่นตำแหน่งตำแหน่งปีก แล้วตรงกลางพื้นที่ตรงกลางหายไปคือถามว่ามันหายไปแบบจนแบบจนเสียหายไหมมันก็ไม่เสียหายหรอกแต่แค่ว่าบางครั้งเวลาโดน counter attack เนี่ยตรงกลางจะโดนกอดเสมอถ้าเกิดสังเกตดีๆฮะตรงตรงกลางเนี่ยของของบุรีรัมย์มักจะเสียกระบวนท่าเสมอในเกมนั้นนะครับหลายครั้งเลยที่เห็นว่าพอเวลาเสียบอล แล้วแล้วแทนที่สโมสรคู่แข่งเขาจะไปออกริมเส้นโยนบอลทิ้งไปกลับกันทรูแบงค็อกแม่งเจาะกลางเลยซึ่งก็ทำให้แผลเนี่ยมันกลายเป็นช่องโหว่ที่ผมเชื่อว่าไม่เพียงแค่ทรูแบงค็อกเห็นหรอกทุกทีมเริ่มเห็นแล้วว่า บุรีรัมย์ดันมีช่องโหว่ตรงนี้นะครับ พอยิ่งครึ่งหลังหนักเลยขึ้นโดนนำอยู่ หนึ่งศูนย์ ทางเทียดลไปเล่นปีกซ้ายนะครับ แล้วก็ถอยไอ้เจ้า สัสลักษณ์ไปเล่นแบ็กซ้ายเหมือนเดิมดันพี่อุ้มมาเป็นกองกลางนะครับธีราทรบุญมาทันเล่นกองกลางเพื่อจะออกบอลเนี่ยหาขาดตัวออกบอลซึ่งกลางมันก็ดีขึ้นเพราะมันโดนเจาะยากขึ้นมีธีราทรขวางอยู่เป็นอารมณ์เหมือนตัวเก็บกวาดหน้ากองหลังอ่ะมันก็ดูดีขึ้นแต่ ศักยภาพของริมเส้นก็หายไปเลยนะครับยิ่งธีราทรถ่างไปเล่นริมเส้นจบเลยครับยิ่งถ่างมาอยู่ปีกซ้ายเนี่ย แทบจะไม่ได้ ผมว่าการ cross บอลของเขาอะเจ้านิวอะในการเล่นเกมเนี้ยคือศูนย์คือไม่ได้ cross เลยบอลมาฝากฝั่งซ้ายจริงแต่เขาต้องแต่งเข้าขวาปลายคืนบ้างหรือว่าแต่งเข้าขวาแล้วยิงบ้างการ cross ของนิวแทบจะน้อยมากมีบ้างแหละแต่น้อยมากแล้วก็ไม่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 เข้าเป้าเลยนะครับก็เป็นแผลที่ต้องบอกว่าผมเองเห็นเนี่ยถือว่าคนอื่นอาจจะมองต่างกันนะแต่ผมว่าอันนี้สำคัญมากกับบุรีรัมย์เพราะว่า คือ ไม่ว่าใครไม่ว่าทีมไหนก็ตามแต่เนี่ยถ้าเล่นกับบุรีรัมย์เขาจะมาเล่นเกมรับนะครับ รับอย่างมีวินัย หลายทีมก็มีวินัยแหละแต่เจอความสามารถเฉพาะตัวเข้าไปเจอการเจาะเข้าทำที่หลากหลายเนี่ยก็พัง เกมรับได้สำเร็จตลอดเลยแต่พอดูทรูแบงค็อกเล่นเฮ้ยเออว่านี่แหละแผลของบุรีรัมย์แท้จริงคือเวลา counter attack ได้เนี่ยต้องเจาะกลางไม่ใช่ถ่างริมเส้นเพราะถ่างริมเส้นปุ๊บเนี่ยโดนกินโต๊ะ ถ่างไปฝั่งขวาของเขานฤบดินทร์สุพรก็รอกินโต๊ะอยู่แล้วถ่างมาฝั่งซ้ายหนักเลย สัสลักษณ์หรือว่าธีราทรก็รอกินโต๊ะแต่ทางกลางเนี่ย ยิ่งถ้าเกิดอุ้มไม่เล่นกองกลางแต่แรกเนี่ยโอ้โหเจาะสบายทั้งคาซิสทั้งพีรดลนะครับถ้าเกิด เล่นแบบนี้นะผมเชื่อว่าหลายสโมสรเริ่มเห็นแล้วว่าแผลของบุรีรัมย์ของโค้ชอิชิอิเนี่ยคือการเจาะตรงกลาง อีกข้อนึงที่ผมว่ามันน่าจะแบบ ยังไม่ลงตัวนอกจากผู้เล่นต่างชาติที่มาใหม่แล้วเนี่ยเกมรับนะผมว่ายังยังเหมือนยัง ยังไม่สุดอ่ะคือโอเคมีดิออนคูสที่ที่ดูจะตอบโจทย์ทีมมากในแง่ของการ ยืนตำแหน่งและเป็นกองหลังที่บิวบิวเกมเก่งนะครับ แต่กลับกันครับ คู่ของเขาเนี่ยก็คือมีพรรษาเหมวิบูลย์เนาะหนึ่งคน แล้วก็ ปีก่อนนั้นมันมีต่างชาติมาเล่นใช่ไหมครับเป็นเดบินซูลาก้าเนาะก็ไม่รู้ว่ายังคงเป็นอยู่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ แต่ในเกมนี้ที่ผ่านมาเกมวันเสาร์เนี่ยใช้คิมไอ้เจ้ากองกลางคนใหม่ของเกาหลีอะคิมมินยอกอะนะครับซึ่งคิมมินยอกเนี่ยมีความแข็งแกร่งมากจะเห็นได้ว่าอย่าง ไปเล่นโมต้าเจาะก็ไม่เข้าเจอชนกระเด็นเลยนะครับแต่คือการยืนตำแหน่งยังยังยังไม่อินกับบอลไทยเท่าไหร่หลายครั้งโดนจี้ใส่แล้วก็โดนกระชากก็มีนะครับดังนั้นเนี่ย ต้องบอกว่าบุรีรัมย์เนี่ยปีนี้เหนื่อยแน่ถ้าเกิดยังคงยึดพื้นการเล่นแบบเดิมเลยคือเล่นแบบ สี่ สี่ สอง เจาะแบบเนี้ยเจาะเหมือนที่เคยเป็นเพราะว่าหนึ่งทรัพยากรนักเตะเปลี่ยนนะครับสองคู่แข่งจับทางได้และสามทรูแบงค็อกกลายเป็นตัวอย่างแล้วว่าเนี่ย ถ้าเกิดจะเจาะ บุรีรัมย์ต้องเจาะแบบนี้แล้วมันก็ได้ผลไง แม้ว่าลูกยิงทั้งสองลูกเนี่ยมันอาจจะแบบว่าเป็นเกิดจากความผิดพลาดแล้วกันแนวรับผิดพลาดแล้วก็โดนโมต้าฉกไปแล้วก็อีกลูกหนึ่งเป็น ไอ้นิติพงษ์เนี่ยหลอก เจ้าพีได้ปุ๊บแล้วก็เปิดเข้ากลางไปให้มามุดเอดชาร์จเนี่ยโอเคมันเป็นจังหวะเป็น individual mistake ก็ตามจริงแต่คือว่า ยังเห็นแล้วว่าการตั้งรับของทีมที่มาแข่งกับบุรีรัมย์เนี่ยเริ่มมีความหวังว่า ไม่ต้องรับอย่างเดียวแต่กูเจาะได้แล้วก็เจาะได้จริงๆนะครับอ่าประมาณนี้บุรีรัมย์น่าจะเปลี่ยนเยอะโดยเฉพาะต่างชาติเดี๋ยวดูว่าปีต่อพอเริ่มฤดูกาลเนี่ยส่งชื่อเรียบร้อยเนี่ยจะหั่นออกกี่คน drop ไปเล่นบอลถ้วยกี่คน หรือว่าจะจัดทัพ ใหม่แบบไหนแต่เชื่อว่าตอนนี้ ดุมโบย่าน่าจะโดนติงเยอะเก็บบอลได้เก็บบอลดีโอกาสมีแต่ทำไม่ไม่ดีพอหรือว่าลูกนอกกรอบที่เคยเป็นอาวุธ สำรองเนี่ยพีรดลเนี่ยแทบจะไม่ได้ง้างเท้ายิงนอกกรอบเลยนะครับได้สุพรมาก็อาจจะมีเพิ่มเพิ่มเติมตรงนี้บ้างนะครับก็ยังคงเชื่อว่าบุรีรัมย์นั้นจะกลับลำได้ทันครับจะไม่ใช้เวลานานในการเสียกระบวนท่าแต่ก็เชื่อว่า ถ้าเกิดยังเป็นแบบนี้ช่วงแรกอาจจะขลุกขระหน่อยอาจจะไม่นั่งจ่าฝูงตั้งแต่เกมแรกแต่ค่อยมาแซงทีหลังกันนะครับอ่ะประมาณนี้ครับโหโม้ไปเยอะโม้ไปเรื่อยเลยโม้ยาวเลยนะครับไม่รู้ว่ามีประโยชน์ไหมแต่ผมเชื่อว่าผมเห็นจากเกมแข่งขันที่ผ่านมาผมเองก็ดูในมุมผมนะเป็นความเห็นส่วนตัวเนาะก็ถ้าเกิดผิดพลาดอะไรหรือว่าไม่ตรงใจใครก็ขออภัยด้วยครับประมาณนี้สองคลิปนะครับแต่ยังไงเดี๋ยวในคลิปต่อไปจะฉลับไปบอลอังกฤษบอลนอกบ้างซึ่งเมื่อวานนี้ซิตี้ก็แพ้ต่ออาร์เซนอลไปแบบเออ มีมีเฮงนิดหน่อยที่การต่อเวลามันต่อทดเวลาบาดเจ็บเกินแปดแล้วก็มายิงได้แล้วก็มีเรื่องของจุดโทษเรื่องของรูปเกมด้วยแต่ผมว่าก็เห็นความน่าสนใจของอาร์เซนอลเหมือนกันเห็นความ น่าสนใจของทีมซิตี้เหมือนกันเดี๋ยวมาอัดในคลิปต่อไปครับผมโอเคประมาณนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้บอลไทยเยอะเพราะว่าเราเห็นกับตาไงแต่บอลนอกอาจจะไม่เซียนมากก็เลยไม่กล้าพูดเยอะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมีคลิปอีกครับก็จะมาพูดถึงเรื่องของบอลนอกบ้างโอเควันนี้สวัสดีครับ